เราจะเป็นหนึ่งแกะน้อยคอยพระองค์นำเราเดินติดตามไป ขอเข้าใกล้อยากจะเข้าใจ อยากรู้เรื่องพระเยซู เราจะเป็นดังต้นไม้สูงสูงขึ้นไปให้คนได้หลบภัยเริ่มต้นถูกเราจึงมั่นใจ จะขอตามพระเยซู อยู่ที่ใจ เริ่มให้ถูก ให้พระองค์ทรงนำชีวิต ตามพระองค์ไม่เดินผิด ชีวิตเราไปถูกทาง เราจะเป็นหนึ่งภูเขาแม้พายุพัดมาในใจไม่หวั่นไหว เริ่มต้นถูกเราจึงมั่นใจ จะขอตามพระเยซู
สวัสดีครับให้เรามาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะนำพี่น้องศึกษาพระวจนะพระเจ้าในเรื่องของการกลับใจจอมปลอมครับโอ้หัวข้อน่าสนใจมากทีเดียวนะครับมีกลับใจจอมปลอมด้วยหรือนะครับในพระวจนะของพระเจ้าที่ผมอยากจะนำพวกเราศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับมาจากพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อที่1ถึงข้อที่2ครับพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อที่1ถึงข้อที่2ถ้าเรามีพระคัมภีร์อยู่ในมือนะครับเราจะเปิดแล้วเราจะดูไปด้วยกันนะครับ1โครินธ์บทที่15ข้อที่1และข้อที่2ครับ ผมจะขออ่านจากพระคัมภีร์ในฉบับ มาตรฐานนะครับพระคัมภีร์บอกว่าไงครับพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าขอให้คำนึงถึงข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าเคยประกาศแก่ท่านทั้งหลายนั้น พวกท่านได้รับไว้และได้ตั้งมั่นอยู่บนนั้นแล้วและท่านจะได้รับความรอดโดยข่าวประเสริฐนั้นถ้าพวกท่านยังยึดมั่นในคำที่ข้าพเจ้าประกาศนั้นนอกจากว่าท่านเชื่อแบบไร้ผล นะครับ จากพระคัมภีร์ตอนที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมีหลายคำทีเดียวที่น่าสนใจนะครับเปาโลได้บอกกับพี่น้องที่เมืองโครินธ์นะครับเปาโลบอกว่า จุดเริ่มต้นของการเป็นคริสเตียนคือการได้รับข่าวประเสริฐ เรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์นะครับ นี่เป็นข่าวประเสริฐที่เปาโลเนี่ยประกาศกับชาวเมืองโครินธ์คือพระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายและพระองค์ทรงใช้ชีวิตของพระองค์เนี่ยเป็นค่าไถ่จากความบาป การเชื่อในข่าวประเสริฐแบบนี้จึงนำไปสู่อะไรครับนำไปสู่ความรอดรอดนี่รอดจากอะไรครับรอดจากพระอาชญาของพระเจ้ารอดจากการพิพากษา แต่เปาโลกลับมีคำหนึ่งครับที่เขียนสร้อยเอาไว้ในช่วงท้ายเปาโลบอกว่าเว้นแต่ท่านเชื่อแบบอะไรครับแบบไร้ผลซึ่งในพระคัมภีร์ฉบับปี 1971 นะครับใช้คำว่าเชื่อเฉยๆ เอาละครับมีประเด็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับเชื่อแบบมีความรอดกับเชื่อเฉยๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต่างกันทีเดียวนะครับ ขอให้เราดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ความเชื่อเนี่ยมีเชื่อในข่าวประเสริฐจริงๆคือเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ ถ้าเราเชื่ออย่างนี้เรารับความรอดครับ แต่ถ้าเราเป็นอย่างที่พระคัมภีร์พูดไว้ก็คือเชื่อเฉยๆนะครับหรือที่ตามหัวข้อที่เราจะศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันในวันนี้คือกลับใจจอมปลอมเนี่ยการกลับใจจอมปลอมทำให้เกิดผลปลอมและทำให้เป็นยังไงครับไม่ได้รับความรอดที่แท้จริง นั่นหมายความว่าเป็นไงครับจะต้องเผชิญหน้ากับการพิพากษาของพระเจ้า คำว่าเชื่อเฉยๆควรจะหมายความว่ายังไงดีครับ เชื่อแล้วทำตัวเฉยๆใช่ไหมฮะ ทำตัวเฉยๆหมายความว่ายังไงครับหนึ่งก็คือเชื่อ แต่ไม่ได้เชื่อในเรื่องของข่าวประเสริฐอย่างที่เปาโลสอนชาวเมืองโครินธ์ เปาโลย้ำเสมอนะครับเราเจอหลายๆครั้งเช่นในหนังสือกาลาเทียก็ดีในพระธรรมโครินธ์ด้วยเปาโลบอกว่าอะไรครับถ้ามันมีข่าวประเสริฐแบบอื่นที่ไม่ใช่ข่าวประเสริฐแบบที่เปาโลประกาศกับพวกเขา อันนั้นไม่ใช่ข่าวประเสริฐที่นำเราไปสู่ความรอด ใครก็ตามที่มาประกาศกับเราแบบนั้น มีพระคริสต์อย่างอื่นนะครับพระคริสต์แบบที่ถวายเยอะๆเราจะได้ผลประโยชน์เยอะๆพระคริสต์แบบที่ทำตัวเป็น ATM แจกเงินให้เราได้พระคริสต์แบบที่ทำให้เราไม่ต้องเผชิญกับการทดลองอะไรเลยพระคริสต์ที่ทำให้เราปลอดโรคนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับจะเห็นได้ว่าพระคริสต์แบบนี้ไม่ใช่แบบที่เปาโลสั่งสอนชาวโครินธ์และชาวกาลาเทีย นะครับเปาโลจึงบอกว่าอะไรครับใน บทพระธรรม1โครินธ์บทที่15ตั้งแต่ข้อที่3เป็นต้นไปนะครับจนถึงข้อที่11เปาโลบอกว่าความเชื่อแบบที่เปาโลสอนชาวโครินธ์คืออะไรครับพระเยซูคริสต์ถูกกล่าวถึงตั้งแต่ในพันธสัญญาเดิม พระองค์ถูกพยากรณ์ตั้งแต่แรกแล้วว่าพระองค์จะต้องสิ้นพระชนม์เพื่อความบาปของเราแต่ในวันที่3พระองค์จะเป็นขึ้นมาจากความตาย ถ้าเราเชื่อพระคริสต์แบบอื่นที่ไม่ใช่แบบที่เปาโลกำลังสอนชาวเมืองโครินธ์อยู่นั่นหมายความว่าเรากำลังมีความเชื่อที่ไม่นำไปสู่ความรอด นะครับ นอกจากนั้นเปาโลยังบอกอีกว่าอะไรครับ พระคริสต์ที่เปาโลสอนชาวเมืองโครินธ์เป็นพระคริสต์ที่เชื่อถือได้และพิสูจน์ได้เปาโลบอกว่าอะไรครับเมื่อพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายมีหลายๆคนมีพยานหลายคนที่เห็นการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ยกตัวอย่างเช่นใครครับอัครทูต12คน เปโตรหรือที่ในพระคัมภีร์โครินธ์ตอนนี้ใช้ชื่อว่าเคฟาสนะฮะเคฟาสคือคนเดียวกับเปโตรนะก็เห็นการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์มีพี่น้องกว่า500คนเห็นการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์นั่นหมายความว่าความเชื่อของคริสเตียนนะครับไม่ใช่ความเชื่อที่เป็นยังไง ไร้เหตุผลหรือขาดประจักษ์พยาน พี่น้องครับคนหนึ่งคนอาจจะเห็น ที่เราเรียกว่าตาฝาดได้ คน 4-5 คนอาจจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าตาฝาดได้แต่การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์มีพยานรู้เห็นมากกว่า500คนเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์จึงไม่ใช่เรื่องโกหก และเราไม่ควรนิ่งเฉยกับการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ และที่สำคัญที่สุดเปาโลบอกว่า ความเชื่อที่ไม่ใช่เชื่อเฉยๆคือชีวิตที่ต้องไปสู่การเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับเปาโลเคยเป็นคนหนึ่งที่ข่มเหงคริสตจักรเปาโลเคยเป็นคนหนึ่งที่เป็นยังไงครับ จับคริสเตียนมาฆ่าจับมาทรมาน แต่เมื่อเขาพบกับพระเยซูคริสต์ชีวิตของเขาไปสู่การเปลี่ยนแปลงจากคนที่ทำลายคริสตจักรเป็นคนที่ก่อตั้งคริสตจักรจากคนที่เป็นยังไงครับข่มเหงคริสเตียนกลายเป็นคนที่ประกาศข่าวประเสริฐแสดงว่าความเชื่อที่ไม่ใช่เชื่อเฉยๆหรือความเชื่อจอมปลอมความเชื่อแบบนั้นต้องนำชีวิตพี่น้องครับไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตเรา พระเจ้าช่วยเราในการหยุดจากการทำบาปและหันหน้าเข้าไปสู่การรับใช้ยิ่งรับใช้พระเจ้ามากยิ่งหวานชื่นยิ่งรับใช้พระเจ้ามากยิ่งสำนึกในพระคุณของพระองค์ ความเชื่อที่ไม่เชื่อเฉยๆจึงนำไปสู่ความกระตือรือร้นที่จะตอบแทนพระคุณของพระเจ้า แต่ในทางตรงกันข้ามครับพี่น้องครับความเชื่อที่เชื่อเฉยๆคือความเชื่อที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนคนนั้นปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้ก็เป็นอย่างนั้นและจะเป็นอย่างนี้อีกสืบไปเป็นนิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ได้ ยากอบพูดอะไรในหนังสือยากอบครับยากอบบทที่2ข้อที่18ถึง19บอกว่าแต่บางคนจะกล่าวว่าท่านมีความเชื่อและข้าพเจ้ามีการประพฤติจงแสดงให้ข้าพเจ้าเห็นความเชื่อของท่านโดยไม่มีการประพฤติสิแล้วข้าพเจ้าจะแสดงให้ท่านเห็นความเชื่อของข้าพเจ้าโดยการประพฤติท่านเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวนั่นก็ดีแล้ว แม้แต่พวกผีก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น ผมอยากจะเน้นตรงนี้ครับที่บอกว่าแม้แต่พวกผีก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น สิ่งนี้ น่าคิดทีเดียวครับเชื่อเฉยๆคืออะไรเชื่อเหมือนผี เชื่อเหมือนผีหมายความว่าไงครับ ผีมารซาตานมันรู้ไหมครับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระเจ้ารู้นะครับ รู้ดีกว่าเราอีกนะ มันรู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าหรืออะไรก็ตามแต่ความเชื่อที่มันมีไม่ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตและการกลับใจใหม่ พวกผีเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้ารู้และกลัวจนตัวสั่นแต่ผีมารซาตานไม่เคยมีการกลับใจในชีวิตของพวกมัน เชื่อที่ไม่มีการกลับใจเชื่อที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเชื่อที่ไม่มีการเปิดผลของชีวิตอันนี้เรียกว่าเชื่อจอมปลอม เราจะพิสูจน์ความเชื่อของเราได้ไงว่าเรามีความเชื่อจริงๆและความเชื่อของเราไม่ใช่เป็นความเชื่อแบบเฉยๆนะครับเราต้องพิสูจน์ผ่านทางความประพฤติที่ดีงามผ่านทางชีวิตที่ได้เปลี่ยนแปลงโดยพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นเชื่อเฉยๆนะครับคือเชื่อแต่ว่าอะไรครับ ไม่มีการกระทำออกมาจากชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ทำบาปยังไงก็ทำอย่างนั้นโกหกยังไงก็ทำอย่างนั้น กลั่นแกล้งคนอื่นยังไงก็กลั่นแกล้งอย่างนั้นต่อไป นะครับ เชื่อเฉยๆคืออะไรครับไม่มีการกลับใจใหม่ไม่มีการสำนึกบาป นะครับเชื่อเฉยๆคือมีความรู้แต่ในสมองแต่ไม่มีการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้า หลงติดอยู่กับการทำบาปสนุกกับการทำบาปไป นะครับ เชื่อเฉยๆจึงเป็นการกลับใจที่เรียกว่ากลับใจแบบจอมปลอม พี่น้องที่รักครับเรามาสู่การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเรากลับใจจริงๆเราจะตรวจสอบชีวิตของเราได้อย่างไร หนึ่งนะครับเราต้องกลับมามองในชีวิตของเราว่าเราเปลี่ยนแปลงไหม ตอนนี้เราเข้ามาสู่เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับช่วงปีใหม่เนี่ยหลายคนอาจจะตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิตเราหลายอย่างเราอยากจะอ่านพระคัมภีร์ให้จบเราอยากจะเลิกทำบาปบางอย่างหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราเชื่อแล้วเรากลับใจจริงๆเราจัดการกับความบาปและชีวิตของเรายังไง นะครับเรายังมีบาปในใจยังทำร้ายคนอื่นไหม นะครับบางคนพิมพ์นะครับบนหน้าจอมือโทรศัพท์มือถือกลั่นแกล้งคนอื่นแซะคนอื่นอยู่หยุดพฤติกรรมของเราหรือยังครับ เราเปลี่ยนแปลงความประพฤติชีวิตและวิธีคิดของเราหรือยัง ตรวจสอบชีวิตอย่างที่สองคือตรวจสอบผ่านทางพระวจนะพระเจ้าเราได้ดำเนินชีวิตให้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราหรือยัง เหมือนอย่างที่บอกว่าอะไรครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นมาตรฐานสูงสุดในการดำเนินชีวิต พระวจนะของพระเจ้าเป็นเข็มทิศในชีวิตของเราเราดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์ไหม นะครับผมก็สอนตัวเองด้วย ในพระธรรมกาลาเทียบอกว่าอะไรครับให้เราทำดีกับครอบครัวคนที่เขารักพระเจ้า ผมก็เรียนรู้เรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เนี่ยหยุดโควิดเนี่ยผมก็ฝึกทำกับข้าวนะครับมีวันหนึ่งผมก็หัดทำไข่พะโล้ นะครับแล้วผมก็ตักแบ่งให้กับคนข้างบ้าน อีก2วันต่อมาคนข้างบ้านที่เป็นคริสเตียนนะครับเอาแตงโมมาให้ที่บ้านลูกหนึ่ง นะครับพี่น้องครับเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่เพียงคนที่เรียนพระคัมภีร์อย่างเดียวนะครับแต่เราต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระคัมภีร์ด้วยพระคัมภีร์สอนให้เราเป็นไงครับทำดีกับครอบครัวที่เป็นคริสเตียนในพระธรรมลูกาบอกว่าอะไรครับพระธรรมลูกาบอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน ถ้าอยากเห็นคนอื่นมาทำดีกับเราเราทำดีกับคนอื่นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ใช่เชื่อเฉยๆแต่เราปฏิบัติดีกับคนอื่นด้วยสำแดงพระเยซูคริสต์ในช่วงที่โควิดระบาดนี่แหละครับคนเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของเราผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ เชื่อเฉยๆคือชีวิตที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการกระทำ เราสังเกตตัวเราไหมครับว่า ชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยเรามีด้วยกันทั้งสิ้นกี่ด้านรู้ไหมครับเรามี4ด้านด้วยกันนะครับ1คือการอธิษฐาน2คือการอ่านพระคัมภีร์3คือการไปนมัสการและ4คือการประกาศพระกิตติคุณ ใน4ด้านเนี่ยผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าสิ่งที่ฝึกฝนชีวิตของเรายากที่สุดนะครับคือการประกาศพระกิตติคุณเพราะเราไม่ค่อยอยากจะออกไปเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ให้กับคนอื่นฟัง แต่พี่น้องครับถ้าเราอยากจะหลุดจากคำว่าเชื่อเฉยๆนะกลับไปดูในสิ่งที่เปาโลพูดคืออะไรครับคนที่เชื่อแต่ไม่ทำตัวเฉยๆนะครับเขาจะต้องประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ด้วย สิ่งที่ใช้ตรวจสอบชีวิตเราได้ดีที่สุดก็คือว่าเราเนี่ยประกาศพระกิตติคุณหรือยังเพราะถ้าเราเป็นคนที่เชื่อแต่ไม่อยู่เฉยๆนะครับ เราจะต้องตื่นเต้นกับพระกิตติคุณเราจะต้องตื่นเต้นกับการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เราจะต้องตื่นเต้นกับการที่พระองค์ไถ่บาปให้กับชีวิตของเราเราไม่ได้ตื่นเต้นกับพระพรว่าโอ้พระเจ้าอวยพรเรานะมีตังเพิ่มขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่เราต้องตื่นเต้นกับอะไรครับการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเฉยๆกับข่าวประเสริฐนะครับ เราไม่ได้ประกาศเรื่องพระเยซูนานแล้วนะครับไม่ได้พาคนอื่นมาถึงพระเจ้านานแล้วไม่ได้เป็นท่อพระพรไปถึงคนอื่นนะครับแสดงว่าอาจจะเฉยๆกับพระกิตติคุณก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่เป็นยังไงครับพระกิตติคุณไม่ได้สร้าง ความซาบซึ้งในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็ได้พี่น้องที่รักครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับเรากลับมาตรวจสอบชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า เรายังคง ทำบาปอยู่ในชีวิตของเราทั้งการกระทำคำพูดหรือความคิดของเราหรือเปล่า เราตรวจสอบจากอะไรครับเราตรวจสอบจากพระวจนะของพระเจ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าไหมหรือเป็นแค่คนที่เรียนพระคัมภีร์ไปวันๆหนึ่งแต่ไม่เคยเอาพระวจนะของพระเจ้าข้อที่ง่ายที่สุดและดีที่สุดไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และเราตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราเป็นคนที่ยังประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์อยู่หรือเปล่า อยากจะหนุนใจเราจริงๆครับ ความเชื่อ จอมปลอมหรือความเชื่อเฉยๆความเชื่อที่ไม่ออกมาเป็นการกระทำไม่ได้นำเราไปสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์ แต่ความเชื่อที่มีการลงมือปฏิบัติความเชื่อที่เป็นยังไงครับ ทำจริงนะครับไม่ใช่เพียงแค่คนที่เรียนพระคัมภีร์เท่านั้นแต่เป็นคนที่นำความเชื่อเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอันนั้นแหละครับเชื่อ และเชื่อจริงๆ ท่านจะรับความรอด และคนอื่นจะรับความรอดด้วยจากการนำข่าวประเสริฐไปประกาศของท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการศึกษาพระคัมภีร์เพียงเท่านี้นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกท่านในการดำเนินชีวิตตลอดวันนี้นะครับสวัสดีครับ
องค์พระเยซู พระองค์จะทรงช่วยเธอ รักเธอเสมอ แม้เธอจะเป็นอย่างไร จงเดินต่อไป ด้วยใจที่มอบพระองค์ จะทรงช่วยเธอ เดินผ่านไปสู่จุดหมาย องค์พระเยซู พระองค์จะทรงช่วยเธอ รักเธอเสมอ แม้เธอจะเป็นอย่างไร จงเดินต่อไป ด้วยใจที่มอบพระองค์ จะทรงช่วยเธอเดินผ่านไปสู่จุดหมาย จะทรงช่วยเธอ เดินผ่านไปสู่จุดหมาย